ต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โมเดิร์นไนน์ทีวีร่วมกับ บริษัทซุปเปอร์จิ๋วจำกัด สแน็คแจ็ค โคอาล่ามาช น้ำผลไม้ตราทิปโก้ซุปเปอร์คิส ซูโม่ โตโร่ ทิวลี่ทวินเสนอ
สวัสดีครับพบกับพี่ซุปและซุปเปอร์จิ๋วในภารกิจท้ากับทายนะครับวันนี้เราต้อนรับน้องๆและกองเชียร์จากโรงเรียนประเสริฐธรรมวิทยา ภารกิจช่วงแรกของเราพบกับอิงและอินครับ ได้เวลาไปดูการรวมพลังของโรงเรียนเพื่อกระโดดเชือกและค้นหาแชมป์ประจำเดือนพฤษภาคมครับ
สแน็คแจ็ค Super Challenge การค้นหาแชมป์กระโดดเชือกประจำเดือนพฤษภาคม ด้วยกติกาที่ท้าให้บุคลากรในโรงเรียนทั้ง ยี่สิบสอง คนกระโดดเชือกให้ได้มากที่สุดในเวลา สามสิบ วินาที สัปดาห์ที่แล้วโรงเรียนชุมชนวัดบางขันแซงขึ้นเป็นผู้นำด้วยสถิติ ยี่สิบสาม ครั้ง สัปดาห์นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงผู้นำหรือไม่ไปลุ้นกันที่โรงเรียนเลยครับ
สวัสดีค่ะ ที่นี่โรงเรียนธนสิทธิ์อนุสรณ์ไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าวันนี้จะมีใคร คุณครู แม่ครัววัน ลุงจุ๋มพาลง พี่รามรปภ ผู้ปกครองและนักเรียน
ปัญหาของเราตอนนี้มีคนแก่เยอะ คนแก่เยอะ นักการก็แก่ ยามก็แก่ วันนี้ตั้งเป้าไว้ยี่สิบสี่
ถ้าทำได้เหมือนที่ตั้งเป้าไว้ธนสิทธิ์อนุสรณ์จะแซงขึ้นมาเป็นผู้นำทันที มีเวลา สามสิบ วินาที เริ่มต้นได้ดีครับ ผ่านไปครึ่งทางยังไม่มีสะดุด แปดติดครับเหลือสิบวินาที ต้องกระโดดให้ได้มากกว่ายี่สิบสามครั้งครับ โหติดอีกแล้ว หมดเวลาครับธนสิทธิ์อนุสรณ์ไม่สามารถแซงขึ้นนำได้ สัปดาห์หน้าเราจะไปดูการแข่งขันของโรงเรียนดิษลีจะสนุกขนาดไหนห้ามพลาด ร่วมส่งเสริมพลังสามัคคีกับสแน็คแจ็ครสหมึกทรงเครื่องและหมึกสาหร่าย
Super Challenge ท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปขอท้าพวกเรากระโดดเชือกสามัคคีครับ กระโดดเชือกสิบครั้งในเวลาสิบวินาทีทำได้เข้ารอบครับ เริ่มครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเข้ารอบครับเก่งมาก เก่งมากเก่งมาก ได้ขึ้นยานอวกาศไปปกป้องโลกครับเก่งมากครับเก่งมาก ภารกิจในช่วง Super Rally ครับพบกับออยและต้น สวัสดีครับวันนี้น้องไข่มุกและคุณแม่จะต้องพิชิตภารกิจของพี่มาร์ชคุงจะทำได้หรือไม่ไปเอาใจช่วยกันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้น้องไข่มุกและคุณแม่พร้อมจะมารับภารกิจแล้วค่ะ นี่คือคำใบ้ของเรา
เปิดเลยค่ะ ขนตายาวชอบตัวไหน
ขนตายาวต่อกันเลย อันนี้เดินทางไกล
อ่ะต่อไปอะไรดีคะหนูชอบตัวไหน
เอาต่อกันเลย มีโน
เออนี่ไงคะ อูฐเปล่า ไปหากันไปไปหาพี่เจ้าหน้าที่ดีกว่า
เจ้าหน้าที่ดีกว่า พี่ขา
ไปวิ่งหา เออขอถามหน่อยนะคะ เดินทางไกล
ขนตายาวแล้วก็เดินทางไกลแล้วก็มีโหนกอะ
ค่ะ
มีโหนก
โอ้ อะไรคะ
อูฐครับผมอูฐเดินไปตรงนี้ครับเดินไปตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเข้าไป
เดินไปตรงนี้ ค่ะ
อูด
น่ารักจังเลย
สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะให้อาหารอูฐหรือเปล่าครับ
ถามเลย
อูฐ
ค่ะอยากให้อาหารอูฐ
อืม
ครับ
แล้วบนหลังมันมันจะมีทุกตัวไหมคะโหนกอะค่ะ
บนหลังจะมีทุกตัวครับ
Super Rally ท้ากับทาย ข้อนี้พวกเราต้องทายครับคำถามเกี่ยวกับอูฐ อูฐเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในทะเลทรายมีความแข็งแรงแล้วก็มีลักษณะเด่นก็คือที่ตัวของอูฐนั้นจะมีโหนกอยู่บนหลังครับแต่อูฐบางตัวโหนกกับพับแฟบไม่ตั้งตรงเป็นเพราะว่าอะไรครับระหว่างหนึ่งไขมันที่สะสมไว้หมดหรือว่าสองตั้งท้องออยว่าไงลูก
น่าจะเป็น แบบไขมันไขมันหมดอะค่ะ
ทำไมไม่ใช่ตั้งท้องลูก
หนูว่าตั้งท้องมันไม่น่าจะเกี่ยวกับ
เออไม่ตั้งท้องไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะต้นทายว่า
ไขมันหมดครับ
ไขมันหมดใช่หรือเปล่าครับต้องไปพบกับคำเฉลยที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวครับ
บนหลังจะมีทุกตัวครับเพราะโหนกของอูฐนี่สะสมด้วยไขมันถ้าเกิดมันหมดพลังงานปุ๊บนะอูฐไอโหนกของมันจะห้อยลง พับลง
และนี่คือรางวัลของผู้พิชิตภารกิจ เย้ เย้
ถูกต้องเข้ารอบครับ และขึ้นลำดับไปปกป้องโลก สำหรับทางบ้านนะครับ เฟซบุ๊กซุปเปอร์จิ๋วมีคำถามถามพวกเราว่าปลาพันตาเดียวเนี่ยมีตากี่ข้างครับทราบแล้วรีบเข้ามาตอบนะครับ เก่งมากครับเก่งมากตอนนี้นักกีฬาของเราหน่อยเข้ารอบไปสองที
สนับสนุนทุกการแบ่งปันของเด็กๆไปกับโคอาล่ามาช
เผยความลับของโคลามาชนี่ไง โอ้โห ฝากล่องโคลามาชสองฝาแลกไอศครีมซันเดย์ที่แมคโดนัลล์ได้ฟรีหนึ่งถ้วยมูลค่าสามสิบบาทตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ขนมอะไรเอ่ยชื่อก็โตเม็ดก็โต เวลาเรียกอะต้องทำปากอยู่แค่เนี้ย นี่
ชื่อโตเม็ดโต
ราดคาราเมลด้วย โอ้โตโร่ไง ไม่โตโร่รสช็อกโกแลตและกลิ่นสตรอเบอรี่ลองซัก
นานาไปพักเถอะ
นี่สิทิปโก้ซุปเปอร์คิด น้ำผลไม้ทิปโก้ซุปเปอร์คิดสนุกได้ทุกวัน
นู่นลองนู่น
สแน็คแจ็คสองรสใหม่หมึกทรงเครื่องหมึกหมึกและหมึกสาหร่ายสาหร่ายจะเต็มสแน็คแจ็คใหม่
หมึกเลิฟ
เลโก้นินจาโกใหม่โคถูกนักรบอนาคอนไตรไล่ล่ารีบสร้างโบลเดอร์บลัสเตอร์ให้โค ออกไปลุยกันเลยสอยอนาคอนไตรลงให้ได้มันกับเลโก้นินจาโกชุดใหม่ได้แล้ววันนี้
ขนมอะไรเอ่ยชื่อก็โตเม็ดก็โต เวลาเรียกอะต้องทำปากอยู่แค่เนี้ย นี่
ชื่อโตเม็ดโต
ราดคาราเมลด้วย โอ้โตโร่ไง ไม่โตโร่รสช็อกโกแลตและกลิ่นสตรอเบอรี่ลองซัก
เปิดเทอมนี้ Faber-Castell จัดหนักจัดเต็มกับโปรโมชั่นถูกจริงดีจริงเพียงซื้อชุดดินสอสีไม้ Faber-Castell ที่ร่วมรายการรับฟรีชุดเครื่องเขียนไปเลยทั้งถูกทั้งฟรีแบบนี้มีจำนวนจำกัดรีบๆกันหน่อยวันนี้ถึงสามสิบมิถุนายนนี้เท่านั้น
กินปะ
คิดอะไรอ่ะ
อร่อยทั้งแท่งทิวลี่สติ๊ก stick together
Jack and Jill.
สนับสนุนทุกความเก่งไปกับน้ำดื่มผลไม้ตราทิปโก้ซุปเปอร์คิส
สนุกกันต่อกับภารกิจของซุปเปอร์จิ๋วนะครับไปพบกับไบเฟิร์นและเอกครับ สวัสดีครับ ภารกิจท้ายกชั้นวันนี้นะครับกับการละเล่นของไทยวันนี้จะเป็นการละเล่นอะไรไปที่โรงเรียนนิพัฒน์วิทยาครับ
ช่วงซุปเปอร์คิดกับภารกิจเกมการละเล่นไทย วันนี้เป็นการแข่งขันของสีเขียว สีแดง สีม่วง และสีส้ม แต่ละทีมจะต้องใช้ความสามัคคีรวมพลังชักกะเยอมาก้านกล้วยเพื่อคว้าธง รอบแรก สีเขียวคว้าธงก่อนนำไปหนึ่งคะแนน รอบที่สอง รอบนี้สีส้มคว้าธงได้ก่อนได้ไปหนึ่งคะแนนเช่นกัน รอบที่สาม สีไหนคว้าธงได้ก่อนครับสีเขียวหรือสีส้ม เริ่มแล้วมาสูสีครับ ใครจะชนะคว้าธงได้ก่อน
ซุปเปอร์คิดท้ากับทาย ข้อนี้น้องๆต้องทายครับว่าทีมใดจะคว้าธงได้ก่อนกันระหว่างสีเขียวกับสีส้ม
สีส้มครับ
สีส้มเพราะอะไรครับ
เพราะว่าสีส้มมันมันจะใกล้ธงมาก
ทำไมถึงมั่นใจสีส้มอ่ะ
เขาจะเอื้อมถึงธงแล้ว
คือเราดูจากภาพที่เราเห็นนะเนาะ
ฮะ
ถ่ายว่าสี
ส้มฮะ
ส้มค่ะ
สีส้มครับ คุณคว้าชัยได้จริงหรือเปล่าครับ
ใครจะเป็นผู้ชนะครับเขียวหรือส้ม และสีเขียวครับคว้าธงก่อนเป็นฝ่ายชนะส่วนทีมแพ้ครับคุณครูก็ต้องโดนลงโทษนะจ๊ะ สามัคคียกชั้นแบบนี้ก็รับน้ำผลไม้ตราทิปโก้ซุปเปอร์คิสไปเลยครับ
ไม่ถูกจ้าเป็นกองเชียร์นะครับได้กองเชียร์เพิ่มสองคนครับ ได้เวลาของช่วงซุปเปอร์เกมครับไปพบกับชางชางและฟิล์ม สวัสดีครับ ได้เวลาภารกิจตะลุยวรรณคดีไทยครับภารกิจแรกเอาใจช่วยคุณสุดสาคร
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงซูเปอร์เกมสุสาครต้องมานี่ครับเกาะแก้วพิสดารคนแรกครับใบเตยไปได้ ใบเตยค่ะขี่หมานิ่งมังกองแล้วไปค่ะใบเตยต้องไปให้ถึงเกาะแก้วพิสดารนะคะ ไป ทำได้ค่ะ คนที่สองน้องเอมไปได้ ไม่ต้องรีบนะคะไม่ได้จับเวลาแต่เร็วๆนะคะเพราะเราไม่ได้จับเวลาแต่รีบๆเลยค่ะ ฮึบ ทำได้ค่ะ คนสุดท้ายครับน้องต้า ไปได้ครับต้า ต้าใส่รองเท้าแล้ว พร้อมครับ กระโดดเลยต้าต้ากระโดดดิต้า ต้า ในด่านของซูโม่มินิคุกกี้ครับถึงเกาะแก้วพิสดารครบสามคนเลยครับ รับรางวัลจากซูโม่ไปเลยจ้า
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย พี่ซุปขอท้าน้องๆด้วยเกมโดดขึ้นเกาะ ใครคนใดคนหนึ่งกระโดดขึ้นเกาะได้เข้ารอบครับ มาครับ มา ไม่ได้ครับ โอกาสสุดท้ายขึ้นกับช้างช้างครับ มาครับ โดดไม่ถึงเหมือนกันครับไม่ได้จ้า เป็นกองเชียร์นะครับ สำหรับทางบ้านครับเฟซบุ๊กซุปเปอร์จิ๋วถามน้องๆว่าปลาพันตาเดียวมีตากี่ข้างทราบแล้วรีบเข้ามาตอบนะครับ อ้าวผมให้พวกเราหน่อยครับ
ร่วมทดสอบพลังกายพลังใจในช่วงซุปเปอร์เกมกับซูโม่
ขนมซูโม่กลายเป็น กระต่ายไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ขนมซูโม่กลายเป็นผีเสื้อ และซูโม่ก็กลายเป็นขนม
ซูโม่มีสองรสอร่อยชิ้นเล็กแต่ความสนุกไซส์ใหญ่
เปิดเทอมนี้ Faber-Castell จัดหนักจัดเต็มกับโปรโมชั่นถูกจริงดีจริง เพียงซื้อชุดดินสอสีไม้ Faber-Castell ที่ร่วมรายการรับฟรีชุดเครื่องเขียนไปเลย ทั้งถูกทั้งฟรีแบบนี้มีจำนวนจำกัด รีบๆกันหน่อย วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้เท่านั้น
นู่น ลองนู่น
สแน็คแจ็คสองรสใหม่หมึกทรงเครื่องหมึกหมึกและหมึกสาหร่ายสาหร่ายจะเต็มสแน็คแจ็คใหม่
หมึกเลิฟ
ที่เมืองเลโก้สุดยอดยานยนต์จะประลองความเร็วกัน เอ้าซิ่งไปเลยฮะมีรถขวางอยู่ สร้างรถลากขึ้นมา เข้าเส้นชัยแล้วซิ่งไปกับเลโก้ซิตี้ชุดใหม่ได้แล้ววันนี้
เผยความลับของโคลามาร์ชนี่ไง โอ้โห ฝากล่องโคลามาร์ชสองฝาแลกไอศครีมซันเดย์ที่แมคโดนัลล์ได้ฟรีหนึ่งถ้วย มูลค่า สามสิบบาท ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นานาไปพักเถอะ
นี่สิทิปโก้ซุปเปอร์คิด น้ำผลไม้ทิปโก้ซุปเปอร์คิดสนุกได้ทุกวัน
แค่เธออยู่ข้างๆ ก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าจะทำให้โลกนี้
สุขเพราะมีคู่ทิวลี่ทวิน Twin Forever
Jack and Jill ขนมอะไรเอ่ยชื่อก็โตเม็ดก็โต เวลาเรียกอะต้องทำปากอยู่แค่เนี้ย นี่
ชื่อโตเม็ดโต
ราดคาราเมลด้วย โอ้โตโร่ไง ใหม่โตโร่รสช็อกโกแลตและกลิ่นสตรอเบอรี่ลองซัก
ร่วมทดสอบพลังกายพลังใจในช่วงซุปเปอร์เกมกับโตโร่
สนุกกันต่อกับซุปเปอร์เกมนะครับพบกับซินและอิ๋วครับ สวัสดีครับ พบกับเรื่องราวจากรามเกียรติ์ครับไปเอาใจช่วยคุณหนุมานหยุดยั้งพระอาทิตย์ครับ
มาถึงช่วงซุปเปอร์เกมในช่วงที่สองแล้วนะจ๊ะเจ้าหนุมานต้องไปรับพระอาทิตย์ของเราให้ได้ถ้ารับไม่ได้คุณครู ต้องเปียกน้ำอย่างแน่นอนน้องหนึ่งพร้อมแล้ว ประจำที่ครับ ไป โอ้ยเดี๋ยวมาดูอันที่สองไปได้ครับ อันสุดท้ายปล่อยได้ ลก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 เอ้ย ทำสำเร็จครับ หนุมานตัวที่สองครับน้องกายประจำที่ครับกาย ปล่อยได้ครับ ไป ครึ่งที่สองมา ย เอ๊ คุณครูก็ต้อง คนสุดท้ายครับน้องวิว วิวครับพอขึ้นแล้วอย่าเอาฟันเฉาะเบาะพี่นะครับไปได้ครับวิว เออลูกที่สองครับปล่อยได้ครับ ลูกสุดท้าย ปล่อยได้
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย ข้อนี้เราต้องทายว่าหนุมานจะสามารถหยุดพระอาทิตย์ได้หรือไม่
รับได้ค่ะ
รับได้เพราะอะไรครับ
ขาเขาไม่ได้ลื่นนะ
ขาไม่ได้ลื่น
ครั้งแรกเขาเซแต่ครั้งที่สองก็เซน้อยลงอะค่ะ
อ่าพอครั้งที่สามน่าจะรู้จักจังหวะแล้วรับได้สบายเลยได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้จริงหรือไม่ครับคุณหนุมานคุณรับพระอาทิตย์ได้จริงหรือเปล่าครับ
ล่วงไหมไม่ไม่ล่วงเพราะฉะนั้นสำเร็จครับ และในด่านของโตโร่ครับต้านทานดวงอาทิตย์ของหัวหน้าแก๊งของเราสำเร็จสองคนรับรางวัลจากโตโร่ไปเลยจ้า
ถูกต้องเข้ารอบครับ เก่งมากครับ ได้ขึ้นยานอวกาศไปปกป้องโลก ภารกิจสุดท้ายพบกับบีมและมิกครับ สวัสดีครับนี่คือภารกิจของไกลทองครับไกลทองจะบุกถ้ำชลวันได้หรือไม่
หนูขอโทษฟันพี่เคล่วงเลยอ่ะ มาถึงด่านสุดท้ายแล้วครับไก่ทองน้อยต้องผ่านปากพี่เคมาช่วยคุณครูให้ได้น้องนิ่มเตรียมตัว ลงมา คุณครูก็ต้องคุณเอาไว้ ไก่ทองคนที่สองครับหนูเล็ก ลงมาเลย เฮ้ย พี่เคยังไม่ได้งับเลย คนที่สองสำเร็จครับ คนสุดท้ายน้องมีนครับ ลงมาเลย มีนมีน เฮ้ยลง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 เลยลงเลยพี่เคลงลงลงเออลงไปลงไป เพราะฉะนั้นครับเปียกครับคุณเอาไว้คุณเอาไว้ และในด่านของทิวลี่ทวินครับผ่านปากพี่ชลาวาลาล่ามาทั้งหมดหนึ่งคนครับรับรางวัลจากทิวลี่ทวินไปเลยจ้า
ร่วมทดสอบพลังกายพลังใจในช่วงซุปเปอร์เกมกับทิวลี่ทวิน
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปขอท้าพวกเราด้วยเกมสไลด์หลบโป่ง ใครคนใดคนหนึ่งมาอยู่ตรงพื้นที่สีเขียวนี้ได้เข้ารอบทั้งทีมครับ มาครับ เบาไปไหมเบาไปไหม ว่าไม่รอดครับ มิกพร้อม ไปครับ ได้ไหม เลยมานิดนึงไม่ได้จ้า และวันนี้นะครับโรงเรียนประเสริฐธรรมได้ไปปกป้องโลกสามทีม รวมพลังปกป้องโลกนะครับถ้าทำได้สำเร็จพี่ซุปมีอุปกรณ์กีฬาและคอมพิวเตอร์มอบไปกับโรงเรียนของเรารวมมูลค่า สามหมื่น บาทครับปกป้องโลกครับ เล็งสูงหน่อยลูกเล็งสูงหน่อยสูงหน่อย ตามไปลูกตามไป เล็งหน่อยลูกเล็งหน่อยเล็งหน่อย ว้ายนี่พี่ซุปครับลูกบาศก์อยู่นี่ลูกบาศก์อยู่นี่ครับเล็งครับเล็งโอ้ยเกือบโดนครับเกือบโดนเล็งใหม่เล็งใหม่โอ้ยตามไปโอ้ยพี่ซุปนี่พี่ซุปไม่ใช่อุกกาบาตครับเล็งครับเล็งเล็งเล็งใกล้โลกแล้วครับใกล้โลกแล้วครับอุกกาบาตอุกกาบาตอุกกาบาต เล่นนานไปหน่อย กองเชียร์จ๋าได้เวลาเปลี่ยนทรงผมกันนะ
ร่วมสร้างสรรค์เยาวชนโดย สแน็คแจ็ค โคอาล่ามาร์ช น้ำผลไม้ตราทิปโก้ซุปเปอร์คิส ซูโม่ โตโร่ ทิวลี่ทวิน
เราเป็นสมาชิกแฟนเพจซูเปอร์จิ๋วกันดีกว่านะครับค้นหาคำว่าซูเปอร์จิ๋วใน Facebook คลิกไลค์หรือว่าถูกใจเท่านี้ก็ได้เป็นสมาชิกของเราแล้วครับทุกสัปดาห์พี่ซุปมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกสัปดาห์นี้ถามว่าปลาพันตาเดียวมีตากี่ข้างทราบแล้วรีบเข้ามาตอบนะครับแล้วก็อย่าลืมแวะเวียนมาเยี่ยมชมทักทายมาเป็นสมาชิกแฟนเพจพี่ซุปซูเปอร์จิ๋วและแฟนเพจซูเปอร์จิ๋วแมกกาซีนครับ พบกับซูเปอร์จิ๋วได้ใหม่นะครับทุกเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์วันนี้พี่ซุปและน้องๆจากโรงเรียน ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ โทรทัศน์